นี่จระเข้ครับ ออกจะเขียวๆนิดนึง <laughs> ตอนนี้อ่าได้แล้วครับ เราทำสำเร็จครับตัวเมียได้กินเรียบร้อย เจ้าเปาครับ ถูกไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้วเพื่อนๆ เจ้าเปากับ scp ศูนย์ เก้า หก นั่งร้องไห้อยู่ด้วยกัน เฮ้ย มันคายมาแล้ว ไปเร็วครับเพื่อนๆ เอ้า เฮ้ย เราเจอแต่สเต็กโกซอรัส แล้วเจ้าเปาล่ะ เอกอีเอกเอก ฟักออกมาจากไข่แล้วอ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆกันเร็ว โอเค วันนี้เราอยู่กันที่โบนันซ่าเขาใหญ่ครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ นี่คือมันกำลังฟักออกมาจากไข่เหมือนเจ้าเปา นี่ตัวหนึ่ง เอ้ย นี่นี่นี่มันเริ่มร้าวแล้ว มันเริ่มร้าวแล้ว มันน่าจะใกล้ฟักแล้วนะตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้โผล่หัวออกมาเรียบร้อยครับ นี่แล้วก็มีสเต็กโกโซลัสตัวใหญ่นะเนี้ยใหญ่มากเลย <laughs> เดี๋ยว อันนี้ฟักออกมานานจนขาขาดไปแล้วเนี่ยเฮ้ยเปาแล้วตัวนี้นี่มันคือตัวอะไรเนี่ย อ๋อ แม่ของตัวนี้เหรอ เฮ้ยพ่อเห็นไตรเซราทอปด้วย ไปดูไปดูไปดูวิ่งไปดูกัน ไหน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  หุยเราเจอไตรเซราทอปแล้วครับเพื่อนๆ แล้วก็นี่โครงกระดูกไดโนเสาร์ครับ นี่น่าจะอายุเป็นพันล้านปีเลยนะเนี่ย ไปเราเข้าไป
เก็บลูกบอลมา
<laughs> ใครเอาลูกบอลมาทิ้งตรงนั้น ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในโซนที่เป็นสวนสัตว์ของที่นี่นะครับ ไปตามเจ้าเปาไปครับ เฮ้ย scp ศูนย์ เก้า หกร้องไห้อยู่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจริงด้วยเจ้าเปา
หนูเป็น scp พ่อ
เอ้าโถ่เอ้ยโอ้อันนี้ scp ตัวจริงเหรอ ดูเพื่อนๆ เจ้าเปากับ scp ศูนย์ เก้า หก นั่งร้องไห้อยู่ด้วยกัน เฮ้ยมันคายมาแล้วไปเร็วไปเร็วเร็วเร็วหนีมาตามมาแล้ว โอเคครับก็เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรกันก่อนนะครับนี่คุณพ่อซื้อบัตรมาแล้วนะครับผู้ใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ้าเปาตัวเล็กแปดสิบบาทอ่า มาถึงเราก็ เจออะไร เจอม้าเหรออ่ะแต่ว่าบัตรอันนี้เราสามารถไปแลกเป็นคูปองอาหารสัตว์ได้ครับ นี่ซุ้มอยู่ทางซ้ายมือตามพ่อมา นี่ทางนี้จะเป็นจุดแลกอาหารสัตว์นะครับครับก็นี่แครอทนี่ก็จะให้สัตว์ตามนี้เลยนะครับมีกวางมีแกะ นะครับมียีราฟนี่มีกระต่ายเต่า หมูเสร็จแล้วเมล็ดทานตะวันเดี๋ยวเราจะให้เป็นนกนะครับ ป่านนี้เราได้อาหารมาแล้วครับนี่ก็คือหนึ่งชุดก็จะได้อาหารมาหนึ่งชิ้นเลยนะครับเป็นแครอทนะครับส่วนที่เป็นถุงนี้จะเป็นอาหารนก โอ้ <laughs> อันนี้เป็นม้าแคะนะเพื่อนๆนี่ให้ตัวนี้หนึ่งตัวครับ แล้วตัวถัดไปก็ไปเลยไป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  ม้าแคะเช่นเดียวกันครับเงีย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 บตัวนู้นตัวนู้นกำลังมาแล้วตัวนู้นกำลังมาแล้ว อ๋อกินเลยเงียบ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 อันนี้แถมให้อีกอันหนึ่งครับเงีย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 บ เฮ้ย จระเข้เผือกเหรอ
เขียว
จระเข้เขียวเออจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อให้ดูข้างๆนะครับ จริงๆอ่ะมันคงจะเป็นสีเผือกแหละครับแต่ว่าน้ำที่มันอยู่อ่ะเป็นสีเขียวเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ จระเข้ครับออกจะเขียวๆนิดนึง <laughs> น้ำที่มันอยู่มันเป็นสีเขียวอ่ะเพื่อนๆโอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่า นอกจาก ม้าแคระแล้วยังมีตัวอื่นอีกหรือเปล่า ทุกตัวจะต้องได้กินจากเจ้าเปาทั้งหมดครับ เพราะฉะนั้นม้าแคระ มา โอเคตัวนี้หนึ่งชิ้น อีกตัวหนึ่งอีกหนึ่งชิ้นโอเค อร่อยไหมเจ้าม้าแคระ อ่าต่อไปที่เราจะเจอครับเพื่อนๆเป็นกวางครับ เป็นกวางดาวนะอันเนี้ยกวางดาวโอ้โห กวางดาวเพียบเลยอะ โอ้โหมีเยอะมากเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเจ้าเปาบอกว่า ตัวเมียควรจะได้อาหารกินครับตัวผู้อดไปก่อน <laughs> แต่ว่าตัวผู้มันดักอยู่ครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ เอาละครับตอนนี้ อ่าได้แล้วครับเราทำสำเร็จครับตัวเมียได้กินเรียบร้อย โอเค อ่ะไปไปดูตัวอื่นกันอีกครับ ไปครับตอนนี้เราเดินขึ้นมาบนเนินครับเดี๋ยวจะดูว่าที่นี่มีตัวอะไรเพิ่มเติมอีกนะ ไปไปไปตรงนี้จะเป็นนกครับเพื่อนๆเป็นกระตั้วดำครับดูดิ เนาะอยู่ไหนนะโอ้อยู่ข้างบนครับอยู่ข้างบนกระตั้วดำนะครับ เพื่อนๆนกแก้วสีขาวอยู่ตรงนี้นี่
มีสอง
อันนี้นกแก้วอิเล็กตัสครับสีสวยนะอยู่ไหนอะ นกแก้วอิเล็กตัส
นี่นก วิดของหนูเลย
ไหนโอ้ นี่อันนี้จะเป็น Channel
แต่วันน้องน่าจะเป็น
บินทูแคนนะครับอยู่ไหนอะ
นกกวิดเลยของหนู
นี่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 อยู่ข้างในอยู่ข้างในเห็นไหมเพื่อนๆนี่นี่นี่พอซูมให้ดูนะ เห็นยังเห็นยังเนี่ยแป๊บๆก็จะเข้าสู่โซนที่เป็นกรงลิงครับ ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ให้เมล็ดทานตะวันไม่ได้นะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าลิงกระรอกครับนี่เห็นไหมน่ารักอะ
มันให้
เมล็ดทานตะวันและแครอทห้ามให้ครับ
แล้วให้อะไรอะไรได้
น่ารักอะ
ให้อะไรได้เหรอ
นี่ลิงกระรอก cotton top ครับ tamarin ครับ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู ตัวมันอยู่นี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 ่เห็นไหม หัวมันขาวๆเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆ ดูดิ <laughs> มันน่ารักมากเลยอะ
แล้วจับมือมันไม่ได้เหรอ
ไปไหนมันมาทางนี้แล้ว สวัสดี นี่นะก็จะมีสัตว์ที่แบบแปลกๆที่เจ้าเปาไม่เคยเห็นนะหลายตัวเลยครับ นี่อ๋อตัวนี้เรียกว่าลิงมาโมเสสครับ นี่ดูดิ นี่ตัวนี้เป็นลิงสีดำครับโอ้โห ดูดิดำหมดเลยอะ เอ๊ะมันคันมันคันมันคัน
ตัวใหญ่น่ากลัวด้วย
ใช่ใช่ดูตัวนี้น่ากลัวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุนัขจิ้งจอกครับเอา หาตัวมันนี้ มันอยู่ไหนพอหาเจอ สุนัขจิ้งจอกอยู่ไหน โอ้อยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำอ่ะเดี๋ยวซูมให้เพื่อนๆดูก่อนนะ นี่สุนัขจิ้งจอกแอบอยู่ในถ้ำนี้ครับ นี่นี่เห็นไหม โอ้มันแอบอยู่ในถ้ำครับไม่ยอมออกเฮ้ยตัวนี้โอ้ตัวมันเริ่มเลยอะ ป้ายมันหายไปนะครับเพื่อนๆเพราะไม่แน่ใจว่าตัวอะไร เฮ้ย เราเจอสิงโตหรือว่าเสือไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้
น่าจะเป็นสิงโตครับ เฮ้ยตัวเหมือนตัวที่เจ้าเปาอ่ะเคยไปถ่ายรูปกับมันเลยอ่ะ เป็นสิงโตขาวครับ ไปอ้อมอ่ะไปครับเดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปครับ อุ้ยอันนี้ เป็นอีกัวน่าครับอีกัวน่าครับเพื่อนๆนี่
เฮ้ยผมเจอทีแล้ว
ตัวเขียวแป๊บเลย อันนี้เป็น ป้ายนะครับ โบนันซ่า เจ้าเปาครับถูกไดโนเสาร์กินเข้าไปแล้วว้าเข้าไปในท้องไดโนเสาร์เลย ตรงนี้ครับ ไดโนเสาร์คายเจ้าเปาแล้วเออ ออกไปครับ แรกครับนี่เต่าซูกาต้าดูดิ น่ารักทั้งนั้นเลยเดินกันเยอะแยะเลยโอ้ยแล้วดูตัวนี้ครับ ตัวสีขาวมากเลยอะ
พี่ค่ะ
กิ้งก่าเหรอก่าตัวนี้ เงียบเงียบเงียบเจ้าเปา เอาหูมาให้ฉันกินหน่อยได้ไหม ฝั่งนี้จะเป็นงูครับ
อันนี้เป็นงูหลามเหรอ
นี่ดูดิ อันนี้จะเป็นงูหลามบอลนะครับนี่เห็นไหมอุ้ยตัวสีขาว
อุ้ยตัวนี้เห็นแล้ว
<laughs> ตัวนี้อันนี้ก็เป็นงูหลามบอลเหมือนกันนะครับเห็นไหม
อันนี้เป็นงูหลาม
ใช่อันนี้จะเป็นพวกตระกูลงูหลามบอลหมดเลยครับลายมันจะสวยมากเลย